คุณชอบตัวเองไหมคะ คุณชอบนิสัยของตัวเองไหม ชอบทัศนคติของตัวเองหรือเปล่า ทำไมนาตาชาถึงถามคุณแบบนี้ ง่ายๆเลยนะ คุณคือคนที่จะต้องอยู่กับตัวเองไปตลอดชีวิตค่ะ คุณคือคนที่จะต้องฟังเสียงของตัวเองไปตลอดชีวิต เสียงในใจของคุณเป็นสิ่งที่คุณคนเดียวเท่านั้นที่ได้ยิน ชัดเจนไหมคะ ถ้าหากว่าคุณไม่ชอบเสียงในใจตัวเอง คุณไม่ชอบนิสัยตัวเอง ไม่ชอบทัศนคติของตัวเอง นั่นมันหายนะชัดๆเลยค่ะ เพราะว่าคุณจะต้องอยู่กับตัวเองในเวอร์ชันที่คุณไม่ชอบไปตลอดชีวิต อันนี้เป็นเรื่องที่ทุกข์ทรมานมาก ถ้าหากว่าคุณเป็นแบบนั้น ถ้าหากว่าคุณอยากที่จะก้าวข้ามจุดนี้ไปให้ได้ ฉันอยากเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีขึ้น ฉันอยากมี mindset ที่ดี ฉันอยากที่จะฟังเสียงดีๆในหัวใจของตัวเอง คุณก็ต้องป้อนสิ่งดีๆให้มันค่ะ มันไม่สามารถที่จะมีทัศนคติที่ดีได้ ถ้าหากว่าคุณเสพแต่เรื่องดราม่า มันไม่สามารถคิดแต่สิ่งที่ดีได้ ถ้าหากว่าคุณไม่ได้ป้อนสิ่งดีๆให้มันเลย โอเคไหมคะ ทัศนคติของคุณ ความคิดของคุณ เสียงในใจของคุณ นั่นคือสิ่งที่มันสะท้อนบ่งบอกว่าคุณเสพอะไรเข้าไป มันก็จะคิดวนลูปอยู่แต่ในเรื่องนั้น นั่นคือสิ่งที่อันตรายมาก ถ้าหากว่าคุณไม่ชอบตัวเอง ไม่ชอบนิสัยของตัวเอง ไม่ชอบทัศนคติของตัวเอง คุณเปลี่ยนมันได้ค่ะ ด้วยการเสพแต่สิ่งดีๆ เสพแต่สิ่งที่จะช่วยให้ชีวิตของคุณก้าวไปในทางที่ดีขึ้น ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของคุณเลยคือ ถ้าหากว่าคุณไม่ชอบตัวเองนะ คุณเปลี่ยนตัวเองได้ ไม่ต้องรอให้ใครมาเปลี่ยนค่ะ คุณสามารถเปลี่ยนตัวเองได้ตั้งแต่วันนี้ การที่จิตใจของคุณ มันจะสะท้อนสิ่งดีๆออกมาเนี่ย คุณก็ต้องป้อนให้มันก่อน ถูกไหมคะ เราป้อนอะไรเข้าไป สิ่งนั้นมันก็จะออกมาจากตัวเราเสมอเช่นกัน ป้อนความคิดแย่ๆ ความคิดแย่ๆก็ออกมา ป้อนคำพูดแย่ๆเข้าไปฟังทุกวัน มันก็จะมีแต่คำพูดแย่ๆออกมาเสมอ นั่นคือเคล็ดลับของคนที่ประสบความสำเร็จในโลกเนี่ย เขาใช้วิธีนี้ค่ะ เขาไม่รอให้ใครมาป้อนข้อมูลให้ แต่เขาจะเปลี่ยนแปลงมันด้วยตัวของตัวเอง เขาอยากที่จะเริ่มรู้สึกเปลี่ยนแปลงมาจากภายในของตัวเอง เขาไม่รอให้ใครมาเปลี่ยนเขา แต่เขาจะเปลี่ยนตัวของเขาเอง ถ้าคุณไม่ชอบตัวเองวันนี้ คุณสามารถเปลี่ยนตัวเองได้ด้วยตัวคุณเองค่ะ